สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือลับคมข่าวนะคะทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าวค่ะ
คดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่าฮือฮาเมื่อกระบวนการยุติธรรมไทยถูกตั้งข้อกังขาชาวเน็ตสงสัยกระบวนการยุติธรรมทำงานอย่างไรจับผู้ร้ายได้จริงหรือไม่กระบวนการสืบสวนเป็นเช่นไรทำไมผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัยจึงมักเป็นแรงงานข้ามชาติหรือเพียงเพราะเขาไม่อาจปฏิเสธอะไรได้สิทธิของแรงงานข้ามชาติบนกระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างไรคดีจะปิดลงอย่างไรต้นเรื่องเกิดจากไหนและใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ถูกครับคนนี้คิดว่าถูกแล้วแหละ ครับ
ทำไมเราถึงมีความมั่นใจคะ
นี่แหละครับเห็นเขามาตรวจสอบกันหลายวันแล้วก็ตำรวจใช้เวลานานมากเหมือนกันนะเห็นทำงานแล้วก็เขาเดินกันไปตลอดเลยฮะ
ไม่รู้แต่ไม่แน่ใจอ่ะก็เราไม่ได้เป็นคนดำเนินคดีอะไรคนทุกคนเขาก็พูดว่าคาใจละบางคนแต่ เราก็
ส่วนมาก
อืมส่วนมาก ตามคำคนพูดนะ แต่เรายังไงก็ เถอะก็เรื่องของเขา
ก็คือผมก็ไม่ขอออกความเห็นแล้วกันเรื่องนี้นะครับเพราะว่า ให้เป็นความเป็นของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปเพราะ ผมก็ ให้ความเห็นเห็นอะไรไม่ได้คือเราก็ไม่สามารถจะบอกว่าได้ว่าเออคนนี้เป็นคนร้ายหรือว่า คนนี้ ไม่ใช่คนร้ายผมขอไม่ออกความเห็นในประเด็นตรงนี้นะครับ
Oh, about the murders. Yeah, it's really, really sad and shocking. Feel it. Yeah. <laughs> It's really, really sad. Um, I just hope they find out who did it. No, we we didn't go there. We just passed by, but um, I wouldn't want to go there. It's just scary, isn't it? Because it could have been anybody. So it could happen to anyone. So it's just a bit scary.
การจับกุม ที่เกิดขึ้นเกิดจากหนึ่ง พยานบุคคลนะครับ คือนายเมาเมาและนายเลเลนะครับ สิ่งที่สองคือการพิสูจน์ทราบ ดี เอ็น เอ ที่บุหรี่แล้วก็ ดี เอ็น เอ ที่พิสูจน์ทราบจากในศพผู้ตายนะครับ สามคือ ซี ซี ที วี ที่ ทีมสืบสวนไปตรวจสอบและนำมาเป็น พยานหลักฐานในคดีนะครับ สี่คือโทรศัพท์ของกลาง นะครับโทรศัพท์ของกลาง ที่ ไปยึดได้ซึ่งเป็นโทรศัพท์ของ เอ่อคุณเดวิดผู้ชายที่เสียชีวิตนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ คำสารภาพของ ผู้ต้องหาทั้งสองนะครับซึ่งให้การรับสารภาพต่อหน้าทนายนะครับต่อหน้าทนายนะครับ
จากกรณีที่ตั้งแต่เกิดคดีจนถึงจับคนร้ายได้เนี่ยสิ่งที่ประชาชนคลางแคลงใจเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของการจับแพะหรือเปล่าคำถามหลายคำถามที่เกิดขึ้นทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องมาแถลงข่าววันนี้ท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้าองค์กรเองเนี่ยจะทำให้ประชาชนมั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาชี้ในปัจจุบันนี้ได้อะค่ะ
อดีตก็คืออดีตนะครับ
ผ่านมาร่วมเดือนแล้วนะคะสำหรับกรณีการฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเต่านะคุณผู้ชมแน่นอนว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีอะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะเริ่มตั้งแต่การตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะสามารถหาตัวคนร้ายมาได้โดยเร็วสักทีหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งก็มีคำถามมาเมื่อตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายมาแถลงข่าวได้แล้วนะคะโดยเป็นแรงงานข้ามชาติถามกลับไปค่ะว่าตกลงแล้วนี่คือคนร้ายตัวจริงหรือไม่ตำรวจจับแพะหรือไม่มันดูเหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างเยอะนะคะในกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือสิทธิของแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะคะเมื่อมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเขามีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรบ้างหรือไม่ล่าสุดกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้าสื่อของอังกฤษเองนะคะหรือว่าจะเป็นสื่อต่างชาติเองที่โหมกระหน่ำเข้ามาเรียกร้องให้ทางการไทยหาตัวคนร้ายตัวจริงมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนี่คือเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้ในประเทศไทยนะคะวันนี้เราคุยกันทั้งหมดสามท่านในรายการด้านหนึ่งจะมาพูดถึงกระบวนการการตรวจสอบนะคะรวมถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรมของไทยเราในเรื่องของการจะแพ้ไม่แพ้อันนี้ไม่รู้นะคะแต่ว่าจะพูดถึงในแง่ของหลักการมากกว่านะคุณผู้ชมคะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกสองท่านนะคุณผู้ชมคะท่านหนึ่งนะคะท่านเป็น นัก จะบอกว่าเป็นนักประสานงานนะคะเป็นคนประสานงานโครงการยุติธรรมเพื่อแรงงานข้ามชาตินะคะคุณเอมาโชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมได้ยินชื่อทางหน้าสื่อบ่อยนะคะในช่วงเวลานี้นะคะนักสิทธิมนุษยชนแรงงานข้ามชาติค่ะคุณอันดี้ฮอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอันดี้ฮอหน้าฝรั่งมากแต่ว่าพูดไทยได้ชัดแจ๋วเลยนะคะ เราคุยกันไม่ได้แตะในเรื่องของคดีความเพราะเข้าใจว่าตอนนี้มันยังคงมีความละเอียดอ่อนอยู่เยอะนะคะแต่ว่าจะพยายามชี้ออกมาให้เห็นชัดๆสักทีหนึ่งว่าทำไมคำถามมันจึงเกิดขึ้นจากทางสื่อหรือว่าจะเป็นนักสิทธิมนุษยชนแรงงานข้ามชาติเองมองเห็นอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างนะคะเริ่มจากคุณอันดี้ฮอก่อนละกันนะคะอืมทำไมสื่ออังกฤษ หรือแม้แต่แรงงานพม่าเองเขาถึงไม่เชื่อว่านี่คือคนร้ายตัวจริงค่ะ
ก็ผมก็คิดว่า มีเรื่องของอคติใช่ไหมครับของหลายคนไม่ว่าจะเป็นแรงงานข้ามชาติ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติหรือชาวต่างประเทศเรื่องของตำรวจใช่ไหมครับที่ผ่านมาเราก็ได้เจอสถานการณ์บ่อยหลายครั้งที่ตำรวจไปจับแพะผมยกประเด็นที่ผมเคยทำที่เมโจที่มีนักศึกษา ถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าที่มหาวิทยาลัยเมโจแล้วก็มีการจับสองคนคนหนึ่งก็เป็นแพะสุดท้ายก็เขาก็ถูกปล่อยตัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
แรงงานข้ามชาติเองก็โดนเอารัดเอาเปรียบกับผู้บังคับใช้กฎหมายตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรีดไถเงินการจับโดยไม่มีเหตุผลอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลาปัญหานี้เกิดขึ้นก็ไม่มีใครรู้ว่าใครทำใครไม่ทำใช่ไหมครับแต่ตำรวจก็มีการพูดถึงแรงงานข้ามชาติทำให้สังคมแล้วก็ชุมชนแรงงานข้ามชาติรู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมต้องพูดถึงเราแต่ยังไม่มีหลักฐานเพราะฉะนั้นทำให้หลายคนกำลังสงสารสงสัยว่าแรงงานข้ามชาติเดี๋ยวแรงงานข้ามชาติจะถูกจับแล้วจะเป็นแพะใช่ไหมครับสุดท้ายแรงงานสองคนก็ถูกจับเป็นผู้ต้องหาทุกคนก็สงสัยว่าเอาอะไรจริงอะไรไม่จริงครับ
ค่ะค่ะมันมีข้อมูลหลายอย่างที่ทำให้เราต้องมานั่งคุยกันวันนี้คุณผู้ชมครับพูดถึงสิทธิของมนุษยชนคือมนุษย์คนหนึ่งในโลกใบนี้ด้วยนะคะแล้วก็แรงงานข้ามชาติด้วยนะคะสิ่งที่ แรงงานข้ามชาติมีกลไกหรือว่ากระบวนการจะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ย มันต่างจากคนไทยทั่วๆไปยังไงบ้าง
การที่เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยต่างอยู่แล้วอะค่ะ เนื่องจากว่าคือบางพื้นที่เนี่ยก็มี เอ็น จี โอ หรือว่ามีองค์กรเครือข่ายที่จะช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติค่ะ
ค่ะ
แต่บางพื้นที่เนี่ยไม่มี แล้วก็แรงงานข้ามชาติเนี่ยเขาก็มีจุดอ่อนเรื่องภาษาที่เขาจะติดต่อหาหรือปรึกษากับใครอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะจริงไม่จริงไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
เขาจะพึ่งพาใครไม่ได้เลย
ค่ะก็แล้วแต่พื้นที่อะค่ะ แล้วแต่พื้นที่ว่าในพื้นที่นั้นมีองค์กรที่จะช่วยเหลือเขาไหม
ค่ะ
ตรงนี้คือคือสิ่งที่สำคัญ ถ้าเกิดเรายกเหมือนแบบพื้นที่มหาชัยเนี่ยก็คือจะมี เอ็น จี โอ สักประมาณ สี่ องค์กร แล้วก็จะมีกลุ่มเครือข่าย
ค่ะ
เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็น แล้วก็มีกลุ่มศาสนานะคะ
ค่ะ
คือหลายกลุ่มแล้วก็ทำให้สถานการณ์ของแรงงานข้ามชาติในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย ดีขึ้นมากกว่าปี ประมาณปี สองพันสิบสอง นะคะ หลังจากนั้นก็คือสถานการณ์ดีขึ้น
ค่ะค่ะแต่ว่าคือไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นแรงงานข้ามชาติก็จะรู้สึกว่าเขามาทำงานในประเทศไทยแล้วก็ยังเคว้งอีก
ค่ะ ค่ะ
ยังมีคนช่วยเขาไม่ได้สักทีหนึ่ง
คือไม่ใช่ว่ามีคนช่วยเขาไม่ได้สักทีหนึ่ง แต่ว่าคือบางสถานที่เท่านั้นที่ ไม่มีองค์กรที่ช่วยเหลือเขา
อ๋อคือยังไม่ครอบคลุมใช่ไหมคะ
ยังไม่ครอบคลุมค่ะ
ค่ะค่ะคือมีเฉพาะถ้ามีหน่วยงานเข้าไปอยู่ในจังหวัดนั้นก็จะมีคนช่วยเหลือแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลหน่อยก็จะไม่มี
ค่ะ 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 จะไม่ช่วยเหลือ
จะไม่มีเหตุการณ์
จะไม่มีผู้ช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็ไม่มีที่ปรึกษา
อ่าค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาว่าเรื่องนี้กันต่อนะคะคุณหญิงหมอคะ คดีนี้มันเกิดมาร่วมเดือนดิฉันถามตรงไปตรงมา คุณหญิงหมอไม่เข้าไปไปช่วยเหลือในคดีนี้เหรอคะหรือว่ามีเสียงร้องขอมาจากทางการบ้างหรือเปล่าคะ
เออในคดีนี้โดยหน้าที่จะเป็นหน้าที่ของทางตำรวจ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับทางตำรวจเนี่ยต้องการหรือไม่ สองก็คือในคดีนี้เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเห็นความสับสนเราก็มองค่ะมองเห็นประเด็น เช่นการที่ เขากลับไปกลับมาเหมือนตั้งประเด็นพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันเริ่มทำให้สังคมเนี่ยสงสัยว่าตกลงคนที่ถูกจับใช่หรือไม่อันที่สองก็คือการตอบในเรื่องหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พูดแล้วมันก็ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพูดง่ายๆก็คือทำให้ประชาชนสงสัยว่าเอ๊ะตกลง ดี เอ็น เอ ใช่หรือไม่เรื่องใหญ่จะเป็นสองเรื่องนี้ก่อนตอนแรก
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เคยได้ติดต่อก็คือคุยกับท่านรัฐมนตรียุติธรรม แล้วก็ได้คุยกับผบตรว่า คือเราเชื่อเรื่องกระบวนการตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ถ้าไม่ปล่อยให้มันเป็นอิสระหมายความว่าไม่ให้นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมันแสดงผลของมันเอง
ค่ะ
คือแต่ละแต่ละช่วงจังหวะเนี่ยเราเห็นว่ามีแต่ตำรวจพูด แล้วพอพูดแล้วมันก็เคลื่อนพอเคลื่อนปุ๊บเนี่ยความน่าเชื่อถือมันน้อยลง ในการพูดคุยเราก็บอกว่า น่าจะให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นคนได้อธิบายเพราะคนมันจะคลายความสงสัยแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบสนองส่วนบทบาทที่จะให้เข้าไปเนี่ย เป็นเรื่องยาก
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยกฎหมายโบราณแต่นมนานแล้ว การรวบรวมพยานหลักฐานเป็นหน้าที่ตำรวจค่ะ เพราะฉะนั้นพอเป็นหน้าที่ของตำรวจคือพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาจะตามหมอก็ได้ไม่ตามก็ได้ตามเจ้าหน้าที่เกิดเหตุก็ได้ไม่ตามก็ได้เพราะฉะนั้นการที่จะไปบอกว่าเขาทำไม่ถูกเราก็ต้องบอกกันว่าไม่ถูกตามเกณฑ์สากลแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายเพราะกฎหมายเรากำหนดเช่นนั้น
เกณฑ์สากลเป็นยังไงคะ
เกณฑ์สากลเนี่ย คดีแบบนี้ค่ะ จะต้องมีทีมตรวจสถานที่เกิดเหตุโดยเฉพาะนี่คือข้อแรกก็คือมีกฎหมายให้พิเศษเลยประเทศอังกฤษอเมริกาเหมือนกันหมดไม่ต้องรอให้พนักงานสอบสวนขอต้องเข้า เพราะว่ายังไงก็ตามนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยคนเก็บเนี่ยเก่งกว่าพนักงานสอบสวนสองค่ะ กรณีนี้เป็นกรณีที่มีศพ แล้วยากด้วย
ค่ะ
ต่างประเทศจะกำหนดเลยว่าต้องมีหมอนิติเวช เพราะประเด็นเนี่ยมันจะครบถ้ามันเป็นหมอนิติเวชเพราะว่าเราอย่าลืมนะคะว่าแค่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไม่ใช่ไม่เก่งค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้เรียนมาทางนี้ เขาไม่รู้ประเด็นของศพเท่ากับแพทย์นิติเวช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนยิ่งไม่รู้กรณีนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาก็ทำตามกฎหมายคือเขาไม่ได้ตามนะคะเขาอาจจะตามแพทย์ในเกาะเต่าแพทย์ไม่มาแพทย์ให้พยาบาลพนักงานสอบสวนก็โอเคเขาก็ตามกฎหมายแล้วแต่เราจะเห็นว่าพอท่อนต้นเนี่ย ไม่ไม่ไม่ครบ หรือว่าเบี่ยงประเด็นผิดไปนิดเดียวเนี่ยสังคมงงเพราะว่าตอนแรกพนักงานสอบสวนเป็นคนให้ข้อมูลเองว่าสงสัยเพื่อน
อืม
ถูกไหมคะพอมันผิดหนึ่งทีถูกค่ะผิดไปหนึ่งทีเปลี่ยนไปอีกหนึ่งทีเปลี่ยนไปอีกหนึ่งทีสังคมเริ่มไม่รู้เรื่องละ
เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน
แล้วจู่ๆพอ บอกว่าอ่ะได้แล้วอีกคนหนึ่งมันก็เกิดอีกหนึ่งประเด็นว่าแพะหรือเปล่าคือเนื่องจากด้วยความที่ว่า เราก็รู้อยู่ว่ากระบวนการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้บางทีไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์
ค่ะ
ไม่ว่าจะบอกอย่างไรว่า ดี เอ็น เอ ใช่คนก็เริ่มไม่เชื่อละ
อืม
เนี่ยค่ะ
ค่ะซึ่ง เวลานี้ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะคะถ้าเราจะลงไปในที่เกิดเหตุอีกทุกอย่างมันมันสายเกินไปไหมฮะมันช้าเกินไปแล้วหรือยัง
ค่ะ กระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานไม่น่าจะทำอะไรได้ละในเบื้องต้นหมายความจุดเกิดเหตุ แต่ว่าจุดเกี่ยวข้องอาจจะยังพอได้อยู่บ้างถ้ายังมีจิ๊กซอว์บางตัวหายไป แต่เราก็ต้องเข้าใจหลักการทำคดีของประเทศไทยค่ะ พนักงานสอบสวนเป็นตัวหลักในการต่อจิ๊กซอว์ค่ะ
อืม
ถ้าเขาใช้ดุลพินิจว่าจิ๊กซอว์แค่นี้พอแล้ว ไอ้ที่เหลือไม่มีเขาไม่เอา เป็นสิทธิ์เขาค่ะ เราไม่มีใครสามารถเข้าไปแทรกแซงตรงนี้ได้ไม่ว่าจะสถาบันนิติหรือกรรมการสิทธิ์
ค่ะ
กว่าจะรู้อีกทีก็คือเมื่อศาลตัดสิน เช่นตัดสินแล้วปล่อยเพราะจิ๊กซอว์ไม่ครบหรือตัดสินแล้วได้แพะเพราะจิ๊กซอว์มันเอาจากไหนมาวางไม่รู้ไอ้อย่างเงี้ยก็คือกรณีที่ระบบไม่เอื้อให้มีใครเข้าไปตรวจสอบได้ในระหว่างกระบวนการ
อืมคือ นิติวิทยาศาสตร์ จะไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ทันทีเมื่อมีการเกิดเหตุขึ้น
ต้องรอให้พนักงานสอบสวนร้องขอซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะมีระเบียบของตำรวจอีกว่าให้ตามของตำรวจก่อน
ต้องรอให้
ห้ามตามคนอื่นใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้มันก็เลยเสียเพราะว่า หมอนิติเวชที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยไม่ใช่สังกัดตำรวจค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
อยู่ที่
สุราษฎร์ธานี
ซึ่งก็ไม่ได้ไกลมาก
ไม่ไกลเลยค่ะเพราะนั้นพอพอเขาไม่ได้ตามเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไม่ครบประเด็น
อืม
คือเราต้องยอมรับตรงนี้ไม่ใช่เป็นการตำหนิตำรวจนะมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่าคดีฆาตกรรมเนี่ยมันพลาดมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้มีความเสียหน้า มันเป็นเรื่องที่ทำให้ดีขึ้น
อืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นงานเฉพาะใช่ไหมคะก็คือที่จำเป็นที่จะต้องใช้ความร่วมมือต่างประเทศก็จะใช้ความร่วมมือซึ่งเป็นของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เรากำลังพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะพูดถึงแรงงานข้ามชาติด้วยเอ่อถามแบบตรงไปตรงมาคุณหมอเวลาที่มีคดีแบบนี้เกิดขึ้น ในแง่ของคนทำงานด้านนิติวิทยาศาสตร์ต้องคำนึงถึง ถึงสิทธิ์ของมนุษย์
สิทธิ์ค่ะ
หรือแม้แต่เป็นแรงงานชาติไหนก็แล้วแต่ขนาดไหนฮะ
อย่างแรกเลยนะคะคนที่ตกเป็นเหยื่อ ไม่ว่าคุณจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อหมายความว่าเป็นคนสำคัญหรือไม่ ในกรณีที่เราเจอคนต่างชาติโดยเฉพาะอาจจะเป็นแรงงานพม่าเสียชีวิตสมมุตินะหรือตกเป็นเหยื่อถูกทำร้าย เขาสำคัญเท่าๆกับคนที่เป็นรัฐมนตรีค่ะ
อืม
อันนี้คือสิทธิ์ของคนที่เป็นเหยื่อนิติวิทยาศาสตร์ต้องให้ความสำคัญเท่ากัน
ค่ะ
กลับกันอีกด้านหนึ่งค่ะกระบวนการที่จะไปเก็บพยานหลักฐานจากผู้อื่นต้องคำนึงถึงสิทธิตามกฎหมาย ประเทศไทยไม่มีกฎหมายให้เก็บ ดี เอ็น เอ ค่ะ ทุกครั้งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะเก็บเราจะใช้ชี้แจงสิทธิ์แล้วขอเก็บเราจะไม่เคยบังคับเอาค่ะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะบอกก่อนว่าการเก็บเนี่ยมันเป็นการเก็บเพื่อที่จะทำให้คุณบริสุทธิ์หรือเก็บเพื่อพิสูจน์มันเป็นการเก็บแบบชนิดที่มีการขออนุญาตแล้วก็ไม่เหวี่ยงแหค่ะ คือเราจะต้องไม่กว้านมากไปเพราะว่าพอกว้านมากไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเหมือนกับเราไม่ได้ใช้นิติวิทยาศาสตร์อย่างมีหลักการเพราะฉะนั้นสิทธิ์เนี่ยเราจะเห็นว่า เราใช้ทั้งสองด้าน แต่จุดสำคัญที่สุดก็คือในการทำงานด้านนี้ ไม่ควรเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นประเด็นที่เราจะทำเต็มที่หรือไม่เต็มที่ ทุกคนมีความสำคัญเท่ากัน
ค่ะ
นะคะทุกชีวิตก็สำคัญเท่ากัน
ค่ะค่ะ คุณแอนดี้ฮอลคะ กระบวนการในการสืบสวนเอาคดีนี้ก่อนนะคะ มันเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนที่ควรจะเป็นหรือเปล่าคะ
ก็เราก็เห็นว่าตั้งแต่แรกครับก็มีการตั้งกล่าวหาว่าคนที่ทำ เป็นแรงงานพม่า แล้วก็ก็มีช่วงหนึ่งที่บอกว่าเป็นเป็นเพื่อนของคนที่เสียชีวิตใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาก็บอกว่าเป็นแรงงานพม่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆการที่มี
เป็นชาวต่างชาติ ค่ะ
ตำรวจมาแถลงบ่อยว่าเขาสงสัยว่าคนนี้ทำหรือคนนี้ทำจริงๆมันเราไม่ควรพูดครับก่อนที่มีข้อมูลหลักฐานที่เพียงพอใช่ไหมครับก่อนที่เราจะพูด ใช่ไหมเกาหาคายไม่ว่าจะเป็นชุมชนหนึ่งหรือคนหนึ่งเราก็ต้องมีข้อมูลครบก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเรื่องต่างประเทศครับ
ค่ะ
ก็เขาจะแบบเก็บข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ไปหาข้อมูลรายละเอียดก่อนที่จะมาพูดครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าอยู่ในคดีนี้เราก็รู้สึกว่าคนที่เกี่ยวข้องก็เหมือนพูดแบบง่ายๆหรือพูดบ่อยใช่ไหมครับก่อนที่จะมีหลักฐานเพียงพอ
อืม
ก็ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นอีกสำคัญก็อยู่ในกระบวนการสอบสวนของคดีนี้เราได้รับการร้องเรียนกับชุมชนพม่าหลายครั้งหลายคนแล้วก็มีรูปถ่ายด้วยแล้วก็มีเอกสารมีการสัมภาษณ์ว่าเขาทุกทำลายของตำรวจ มีการใช้น้ำร้อนมีการตีมีการ
จากคดีนี้เลยนะคะ
ครับครับครับแล้วก็มีนี่นี่สำหรับคนที่อยู่ในเวลามีการสอบสวนไม่ใช่ผู้ต้องหาใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นที่หลังก็จะมีข้อมูลที่ออกจากสื่อ
ค่ะ
ที่ระบุว่าผู้ต้องหาเองก็ถูกตีก็มีเวลาเขาสัมภาษณ์มันสายอะไรอยู่บนหัวเขาไม่รู้ว่าใครสัมภาษณ์แล้วก็มีการตีข่าวอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้น มันนี่เป็นถ้าเกิดขึ้นจริงก็มันนี่ผิดแต่ไม่ใช่ว่าแค่ผิดเรื่องต่างประเทศนะผิดของประเทศไทยด้วยนะมันตำรวจก็ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตรวจสอบประเด็นนี้ด้วยว่ากระบวนการตรวจสอบของคดีนี้ใช่ไหมครับชอบด้วยหรือไม่กฎหมายก็ต้องมีการตรวจสอบเร่งด่วนเพราะว่าตอนนี้มีการกล่าวหาตำรวจแล้วก็ล่ามด้วยที่เกี่ยวข้องกับคดีมีการกล่าวหาว่าเขาทำลาย ช่วงที่มีการกระบวนการสอบสวนก็ถ้าทำลายจริงก็นี่เป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเป็นเป็นเป็นตรวจสอบเป็นอิสระแล้วก็เร่งด่วนด้วยครับ
ค่ะค่ะคือคุณแอนดี้ฮอลกำลังบอกค่ะคุณผู้ชมว่ามันมีข่าวออกมา
ครับ
ว่าว่าตัว ผู้ต้องหาที่ที่ถูกกล่าวหาณเวลานี้เนี่ย
ครับ
โดนทำร้ายร่างกายนะคะคือกระบวนการสอบสวนเนี่ยมันมีการมันไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะโปร่งใสสักเท่าไหร่นะคะในมุมนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้บอกว่านี่คือสิ่งที่จริงหรือไม่จริงเพราะฉะนั้นตำรวจต้องออกมาชี้แจงออกมามีการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาอย่างเร่งด่วน
ครับ ก็ ครับที่ที่เราลงพื้นที่ที่เรามีทีมงานที่จริงๆเราลงพื้นที่ตั้งแต่ เหตุเกิดขึ้นไปไปสัมภาษณ์กับ คนที่อยู่ในชุมชนไปเก็บข้อมูลหลักฐานอะไรเวลามีคนรายงานว่าเขาถูกทำลายเราก็ลงไปหาเขาแล้วก็ไปถ่ายรูปไปทำหลายอย่างเราทำเองใช่ไหมครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เราไปหาข้อมูลแล้วก็เราลงพื้นที่แล้วก็มีแบบ mission มีแบบ มูลนิธิภาษาวัฒนธรรมมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนาเครือข่ายเพื่อแรงงานข้ามชาติแล้วก็จะมีทนายความอิสระเราลงพื้นที่ด้วยเพราะเราได้ข้อมูลแบบนี้เราเห็นว่านี่คดีนี้มันไม่ปกติ
ค่ะ
เป็นคดีที่แบบดังต่างประเทศให้ความสนใจมากแล้วแล้วก็มีการกล่าวหาว่ามีการใช้ทรมานหรือมีการทำลายเพราะฉะนั้นทำให้เรามันสนใจที่จะลงพื้นที่เพราะฉะนั้นคน
จริงไม่จริงไม่รู้แต่ขอไปดูก่อน
ครับเราก็ต้องไปดูก่อนแล้วก็เวลาเราบ่ายครับถึงวันนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเจอเป็นจริงหรือไม่จริงใช่ไหมครับเราได้ข้อมูลเราได้หลักฐานเราได้สัมภาษณ์แต่ต้องมีการตรวจสอบจากหลายฝ่ายแต่บอกว่าตำรวจควรตรวจสอบไหมก็ผมก็สงสัยว่าจริงๆคนที่ต้องตรวจสอบไม่น่าจะเป็นตำรวจครับเพราะว่าตำรวจก็ต้องตรวจสอบการทำงานของเขาเองใช่ไหมครับน่าจะต้องมีคนอิสระเป็นคนที่สามที่มาตรวจสอบว่าการก้าวหาแบบนี้เป็นจริงหรือไม่จริงแล้วก็ถึงวันนี้ตำรวจก็ปฏิเสธตลอดอย่างเด็ดขาดว่าไม่มี
ค่ะ ค่ะ คือมีคนกลางขึ้นมา อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็มีหลักฐานที่แสดงว่ามีเพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจสอบครับ
ค่ะค่ะแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะคะมีข้อสังเกตเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะคะหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะโอกาสที่ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะมีความผิดคือคือความคลาดเคลื่อนมันมีโอกาสสูงไหมในแง่ของกระบวนการนะคะและถามเสียงสะท้อนของทางแรงงานข้ามชาติด้วยนะคุณผู้ชมคะว่าเขาคิดเห็นยังไงกับสิทธิ์ที่เขาได้รับตอนนี้มันเพียงพอหรือเปล่าช่วงหน้าเราคุยกันค่ะ